นะคะก็คือก้านไม้ขีดแสนกลเดี๋ยวให้พี่คนนี้เขาทำให้ดู เดี๋ยวเราอุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีก้อนสบู่ แล้วก็น้ำตาลก้อน รู้จักน้ำตาลก้อนไหมนี่น้ำตาลก้อน เอาไปเล่นที่บ้านได้เลยนะคะ ก็สำหรับวิธีทำของเรา ตอนแรกก็วางก้านไม้ขีดก่อน วางก้านไม้ขีดให้มันเป็นวงกลมในน้ำนะคะวางก้านไม้ขีดให้มันเป็นวงกลมในน้ำทั้งสอง วางอย่างนี้นะคะ วางอย่างนี้ค่ะ แล้วเราจะมาดูว่าระหว่างก้อนน้ำตาลกับก้อนสบู่มันจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับการทดลองนี้ก็คือการทดลอง ที่อธิบายถึงแรงตึงของผิวน้ำนะคะ มันไม่เป็นวงกลมเนาะมันไม่เป็นวงกลมก็ช่างมันดูไปก่อน ดูไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหมนะคะ การทดลองนี้ แต่ว่าเมื่อเช้าพี่ทำก็คิดว่ามันสำเร็จนะคะ เรามาดู พอเราเอาก้อนสบู่วางตรงกลางนะคะ แรงดันของ ก้อนสบู่จะทำให้ก้านไม้ขีดนี่ลอยออกข้างนอก แต่ว่าสำหรับก้อนน้ำตาลก็จะทำให้ก้านไม้ขีดนี่ดูดเข้า แล้วเราจะมาสังเกตผลทดลองว่ามันจะออกไหม ไม่ออกเลย ไม่ออกเลย
ที่มันอาจจะแคบ
เรามาดูกันนะคะ แต่พี่คิดว่าพื้นที่มันอาจจะแคบ ถ้าเราใช้จานกว้างๆมากกว่านี้ ก็จะทำให้เห็นผลการทดลองมากกว่านี้นะคะ กินไหมใครจะกิน สำหรับการทดลองนี้นะคะ มันก็จะใช้เวลานะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะดูดเข้า ถ้าเราใช้น้ำตาลก้อน น้ำตาลก้อนจะดึงดูดในผิวน้ำก็จะทำให้ไม้ขีดเข้าหากัน แต่ว่าตัวนี้เราจะใช้สบู่ก็คือแรงดันของผิวน้ำจะทำให้สบู่จะทำให้ก้านไม้ขีดนี่ลอยออกจากกันนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะสรุปได้ว่า เมื่อเราวางน้ำตาลตรงกลางระหว่างก้านไม้ขีด น้ำตาลดูดซับน้ำทำให้เกิดแรงดึงของน้ำนะคะ ที่ไหลมายังก้อนน้ำตาลทำให้ก้านไม้ขีดเคลื่อนที่มายังก้อนน้ำตาลด้วยใช่ไหมนี่มันจะรวมกันแล้วตัวนี้มันก็จะออกจากกันใช่ไหมคะแล้วถ้าเมื่อเราวางก้อนสบู่นี่ก็คือว่ามันจะออกจากกันแค่นี้น้องๆสามารถเอาไปทำเล่นที่บ้านได้ สำหรับการทดลองนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวรอดูของพี่กลุ่มต่อไป เดี๋ยวเราดูของพี่กลุ่มต่อไปเลยค่ะ